สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จะมาแนะนำ รีโว่ยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำ3คันนี้นะครับ เป็นรุ่น 2.4 E Plus นะครับผม ทั้ง 3 คันนี้ เป็นรถปี 2020 ทั้ง 3 คันนะครับผม ซึ่ง 3 คันนี้แซมคัดมาแล้วนะครับ เลขไมล์ 110,000 จนถึงเลขไมล์ 130,000 กิโลเมตรนะครับ ที่แซมคัดเอาไว้นะ มีสีขาว 2 คัน สีบรอนซ์เงิน 1 คันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วแซมมีอีกคันหนึ่งที่แซมคัดเอาไว้แหละ แต่ว่าแซมหากุญแจไม่เจอนะครับผม คันที่แซมหาไม่เจอเนี่ยเลขไมล์ 116,000 นะ เดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดูนะ พาไปดูรถ แต่ภายนอกนะ เดี๋ยวพาไปดู ทั้ง 3 คันนี้เหมือนเดิมนะครับ ราคายังไม่ประกาศออกมานะครับ ผมคาดว่าภายในเร็วๆนี้มาแน่นอนนะ ราคาที่แซมคาดการไว้ อยู่ระหว่าง 549,000 จนถึง 569,000 นะ เดี๋ยวราคามาแล้วแซมจะลงใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนเดิมครับ ลูกค้าถามมาว่า ทำไมราคา ไม่มาแล้วทำไมถึงมาทำคลิปแซมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แซมต้องทำตลาดก่อนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าแซมรอราคามาแล้วแซมมาทำตลาด ก็จะมีทางพ่อค้าหรือว่าออกช่องทางนั้นช่องทางนี้ เอารถไปก่อนนะ แต่อย่างถ้าเกิดแซมทำคลิปเนี่ย พอลูกค้าเห็นสนใจปุ๊บ ได้ราคาแซมก็โทรยกหูก็โอนมาได้เลยนะครับผมขออนุญาตชี้แจงแบบนี้นะ ซึ่งมีหลายๆคอมเมนต์ ชอบคอมเมนต์มาอย่างนี้แซมรู้สึกว่ามัน หงุดหงิดหัวใจนะ โอเคไม่เสียเวลามาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะ สีบรอนซ์เงินนะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 110,000 กิโลเมตรนะ มาดูก่อนรถสวยมากนะ นี่ดู ไฟหน้าสวยงามนะ นี่ กันชนเดิมๆนะ เดิมทั้งลำคันนี้นะครับ มาดูฝากระโปรงหน้าก่อนนี่ ฝาไม่เงาเห็นไหมฝาไม่เงานะ รอยอาร์คอยู่ชัดเจนนะ นี่ตากงตาไก่เนี่ยชัดเจนนะ รูก็เหมือนเดิมคมๆกลมๆนะครับผม แล้วดู นี่ดูหัวน็อตเห็นไหมไม่มีรอยล้ม ความคมของหัวน็อตจับไปเนี่ยชัดเจนนะ แล้วก็ด้านในตัว L นะ ซอกในสวยอ่ะเห็นไหมดูซอกข้างใน ดูห้องเครื่องครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะ ต้องบอกก่อนนี่คือยังไม่ได้ล้างเลยนะครับดู นะสติกเกอร์มอกแผ่นเพจคมชัด เนี่ยครับปี 20 นะนี่ครับปี 20 นะ มาดูแก้มต่อเนี่ยเห็นไหมแก้มสวย เนี่ย mark เมิร์กสวยไล่มาเลยไล่มาเลย เฮ้ยนี่สวยงามนะ คานไม่เงาเลยตัว L ชัดเจนมาก เห็นไหม mark ตรงนะครับ mark ตรงสติกเกอร์ mark ต่างๆอยู่ นี่นะ สวยมากนี่ ตัว R นะ mark ชัดเจนนะครับ หัวน็อตไม่เคยไขนะครับผมนี่ เดี๋ยว เครื่องเขา mark ไว้ที่อะไร16 เดือน 1 ปี 20 นะ หัวน็อตสวยนะครับผม แล้วก็ สติกเกอร์ไม่ใช่ครับ โลโก้โตโยต้านะครับ ฝาเดิม นี่ดูหัวน็อตเนี่ยสวยมาก ตัว R นะครับ ชัดเจนนะ ปั๊มลมสวยๆ เบรก ABS สวยๆ นะ แล้วก็ดูแก้มก่อนเนี่ย แก้มสวยมากนะดู เดิมเลยเดิมเลย หน้าเดิมๆ ตัว E พัทย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว E พัทจะได้ในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบ daytime running light หรือว่าไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ซีนอนนะ ข้างในเห็นไหมเป็นลูกแก้วนะเป็นลูกแก้วกลมๆ ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบซีนอนหรือว่า LED นะครับผม มาดูยางกันนิดนึง ยางยี่ห้อดันลอปนะ คันนี้ยางปี 2022 สัปดาห์ที่ 5 นะครับผม ก็ มันเริ่มละเริ่ม นิ้วแซมนี่เห็นไหมตื้นละนะเริ่มละเริ่มแล้วนะครับผม มาต่อด้านใน นะครับผม อันนี้ไม่ใช่รอยนะครับ มันเป็นเหมือนสติกเกอร์กันรอย ซึ่งมันเสื่อมสภาพแล้วต้องแกะทิ้งแล้วนะครับผม มาดูภายใน สวยเลย เบาะ ยุบย่นนิดหน่อยนะ เล็กน้อยนะครับผม ไม่มีผลอะไรนะให้ดูก่อน สติกเกอร์ในส่วนของเปลี่ยนยางมานะ แล้วก็สติกเกอร์ลมยางเห็นไหมไม่มีรอยแกะนะ นี่ดูหัวน็อตเห็นไหมเนี่ยคมกริบเลยเนี่ยคมคมเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆก็จัดเลยแล้วกัน ปุ๊บโหแน่น เนี่ยดึงเนี่ย เห็นไหม สวยเลยนะครับ ไม่พอใจก็ดึงข้างบนต่อ อ่ะ นี่ชัดเจนนะ แก้มก็สวยนะครับ ด้านข้างคือพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม central lock นะ กุญแจรีโมทให้ 2 ชุดนะครับผมนะ ดูเลขไมล์110,000 กิโลเมตรที่ใช้งานไป เข้าศูนย์ได้อีกที่ระยะ 114,000 เอาง่ายๆวิ่งได้อีก 4,000 กิโลครับ เดือนกรกฎาครับ เดือนที่ 7 อันนี้เดือน 4 เองนะ ยาวๆนะแก้มสวยนะ ดูขาคันเร่งเนี่ยสวยนะ ไม่สนิมนะ มามุดดูข้างล่างเลย นี่เนี่ยไม่ดำไม่ใช่ไม่สนิมนะ อันนี้น้ำแอร์นะครับผมไม่ใช่น้ำมันเครื่องรั่วนะ น้ำแอร์นะ นี่น้ำนะ มาดูภายในกันนิดนึง ตัว E พัดจะได้ในส่วนของกล้องหลังนะ มับเข้าให้นี่นะ นี่นะครับผมแล้วก็มันสามารถที่จะคำนวณในส่วนของ ระบบอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันด้วยนี่เห็นไหมเนี่ย มีพวกเนี้ยข้อมูลที่ผ่านมาลองกดดูนี่เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองอะไรต่างๆลองอัปเดตนี่เนี่ยลบดู ประมาณนี้เนาะลบไป นี่ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ไม่มีเนวี่นะครับไม่มีเนวี่นะ แต่ว่ามีในส่วนของช่องเสียบตัว USB ด้านล่างด้านนี้นะ แอร์ก็เป็น manual ปกตินะครับ CD MP3 ปกติ เกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดปกตินะ Eco Mode Power Mode ปกติ รีเสียงก่อน บลูทูธได้นะครับ รับสายวางสายพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับผม สำเนารถปี 2020 นะครับ ชัดเจนนะ 150 แรงม้า 2,400 ซีซี ลำดับที่ 1 เหมือนเดิมอาคเนแคปิตอลนะ ลูกค้าถ้าซื้อเป็นเงินสดก็ลำดับ 2 เป็นชื่อคุณลูกค้าเลยนะ ภาษีเหมือนเดิมครับ ภาษีอยู่ที่ 8,944 บาท อันนี้คือในนามบริษัทหรือในนามนิติบุคคลนะ ถ้าซื้อบุคคลธรรมดาก็หาร 2 ไป เก๊ะ2ตำแหน่งนะครับ มาตรฐานไม่มีอะไร โอ้ดูใหม่ไม่ใหม่ เนี่ยกระเป๋ายังไม่แกะออกมาเลยนะครับผม ใหม่มากนะ ปิดก่อน อ่ะเนี่ยเก๊ะเกอะนะครับผม ดูดีครับ คันนี้ดูดีเลยนะ มาดูด้านท้ายหน่อย นี่ เหมือนเดิมดึงเลย อ่ะดึงเลยดึงเลยนะ สวยนะครับ เหมือนเดิมครับ ลูกกระบะต้องดูนะ รอยอาร์คต้องมีนะ เม็ดอาร์คหรือว่าเม็ด spot นะ นี่ต้องมีนะ เห็นไหมนี่ แล้วก็เรามาดูคัสซีคันนี้นี่ดูสวยนะ อันนี้เป็นแค่ขี้โคลนนะ เห็นไหมเอานิ้วลูบไปออกละ ไม่สนิมเลยเห็นไหมสวยดูชัดเจนนะ มุดหน่อยแล้วกัน ดูสวยงามนะ เพลาแหนบต่างๆถ้อยเสียสวยตัว E ครับผมตัว E นะ มุดอีกนิดนึง ล้ออะไรอยู่ครบนะ นี่สวย ลืมให้ดูกล้องถอยนะครับ มา ดูด้านท้ายนิดนึง ตะเข็บ สวยงามนะเห็นไหมตะเข็บสวยนะ 4L นะอีกฝั่งหนึ่ง นี่ตะเข็บสวยนะเห็นไหม 4R สวยมาก นะครับผม สวยสวยนะครับมา ดู mark ต่างๆรอยอาร์คต่างๆนะครับสวย ดึงต่อ ดูดีนะครับบอกเลยคันนี้ดูดีเลย นะครับ แก้มก็สวยนะแก้มก็สวย นี่ สวยงามนะแล้วก็ดูซอกต่อนี่เห็นไหม เนี่ยหัวน็อตเนี่ยเห็นไหมสวยเลยนะ เดิมทั้งลำนะครับคันนี้รับรองครับมาต่อคันที่2คันนี้รู้สึกจะเลขไมล์อยู่แสน เท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูมาขาวมุกนะคันนี้ขาวมุก E+ เหมือนกัน นี่สวยเหมือนกันนะ ฝาสวยเช่นกันนะเนี่ยฝาก็สวยเช่นกันไล่มาเหมือนเดิมครับ เนี่ยต้องมีรูกลมๆคมๆนะ หัวน็อตสวย ตัว R ด้านในนะปั๊มลมต่างๆสวยงามนะนี่แก้มดูแก้มก่อน แก้มนะ คานเคินสวย ตัว R นะครับนี่แล้วก็นี่ดูในส่วนของ mark ต่างๆหัวน็อตเห็นไหมตรงเลยเนี่ยก็ตรงเลยนะครับสติ๊กเกอร์ ตัว L นะไล่มาเนี่ยเห็นไหมสวยเลย แผ่นเพจสติ๊กเกอร์มก แก้มสวย เนี่ยสวยนะครับ คันนี้หน้าเดิมๆฝาเดิมๆนะ เหมือนคันนี้ได้ยางใหม่ได้ดู เนี่ย น่าจะยางใหม่ นั่นไงครับยางปลายปีที่แล้วเองสัปดาห์ที่40ปี2024นะครับผมนี่นะ เหมือนกันครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 130,000 กิโลเมตรนะคันนี้ 130,000 กิโลเมตรนะ นี่เห็นไหมนี่กุญแจครบแล้วก็หัวน็อตสวยนะ อึ๊บ แล้วก็ ถ้าเป็นสีขาวอ่ะลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นชัดนะ แต่ถ้าสีเงินชัดแต่เนี่ยแซมเอานิ้วลูบแล้วเนี่ยชัดเจนนะมีในส่วนของ รอยอาร์คอยู่นะครับเดี๋ยวลองมุดดูด้านล่างหน่อยว่าช่วงล่างเป็นไงบ้าง คันนี้ช่วงล่างเริ่มมีสนิมแล้ว นะ ต้องบอกเลยดูสิ อ๋อ ใช่ครับคันนี้เริ่มมีสนิมแล้วนะถ้าไม่ชอบผ่านได้นะเดี๋ยวดูโครงสร้างให้ก่อนมีคันอื่นอีกนะครับ นี่นะสวยนะครับ รอยอาร์คอยู่ คันนี้เริ่มมีสนิมละ นะครับผมถ้าลูกค้าไม่มีซีเรียสไม่เป็นไรนะพ่นกันสนิมได้เลยนะครับผมนะชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่หมกนะครับ ไม่หมกแน่นอนนะครับนี่ สวยอยู่นะครับ นี่นะ นี่นะ มา ดึงต่อ ไล่มาสวยนะ นี่ก็สวยนี่ เหมือนกันครับซอกสวยเหมือนกันนะซอกก็สวยเหมือนกันนะ มาสวยเหมือนกันมา ต่อมาคันที่3นะครับคันนี้ ไม่อยู่แสนรู้สึกจะอยู่120,000มาเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมนี่สวยๆ นะ นี่ก็ฝาสวยเลยนี่ นะ เดิมๆรอยอาร์คอะไรต่างๆนะ ตาไก่ต่างๆนี่ หัวน็อตสวยนะ นี่เห็นไหมเห็นตัว L ไหมครับตัว L นะ ดูห้องเครื่องสวยเลย เหมือนเดิมครับสติกเกอร์มกแผ่นเพจต่างๆนะครับ นี่หัวน็อตสวยนะครับ คานสวยนี่ก็ mark ตรงเหมือนกันเห็นไหมตัว L นะครับแล้วก็สติกเกอร์ นี่นะเห็นไหมสวยๆ นี่มา โอ้อันนี้ สวยมากหัวน็อตสวยมากนะครับ โตโยต้าชัดเจนนะหัวน็อตสวยงามนะ แล้วก็นี่แก้มสวยนะ มาดูยางคันนี้นิดนึง ยางคันนี้ยางปี 23 นะครับผมสัปดาห์ที่ 12 นะดันลอปเช่นกันนะ คันนี้กุญแจ 2 ดอกครับเลขไมล์120,000 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ นี่แก้มดูก่อนสวยสวย เป็นเบาะผ้าลืมบอกไปครับแอร์แบ็กคู่นะถุงลมคู่นะครับ สวยงามนะรอยอาร์ค นะดูซอกเนี่ยเห็นไหมหัวน็อต สวยงามเลย เนี่ยสวยงามนะครับมา ลองดู คัสซีหน่อย นี่อันนี้สวยเลยบอกเลยคัสซีสวย เนี่ยชัดเจนนะครับ อ่ะให้ดูหาว่าเดี๋ยวหาว่าตั๋วเนี่ยดำปื้ดเลยโอ้คันนี้คัสซีสวย นะ มีนะรอยอาร์คมี แล้วก็ดูลูกกระบะชัดเจนนี่ นี่เห็นไหม นี่นะ สวยแต่คันนี้ช่วงล่างสวยเลย ดำปืดเลยนะครับ มา ดูท่อก่อน เนี่ยสวยเลย นะ ตัว E เช่นกัน ตะเข็บก็สวยเห็นไหม 4R อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็น 4L นะ นี่สวย นะ เนี่ยอูคัสซีสวยเลยปิ๊งเลย มาร์คต่างๆนะครับ เนี่ยสวยนะครับ นี่ก็สวยนะครับผม ซอกสวยงามซอกสวยงามนะครับอ่ะดูสำเนาเล่มนิดนึง ปี 20 ชัดเจนนะครับ150 ม้าอาคเนเหมือนเดิมนะแก้มสวย นะครับก็ ราคามันยังไม่มานะก็เดี๋ยวราคาเร็วๆนี้ถ้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยว แซมจะรีบแจ้งไปใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะครับผม นี่นะแนะนำนะครับถ้า3คันนี้ถ้าจากใจแซมเลยแนะนำนะ คันนี้ ก็มีสนิมละช่วงล่างนะเริ่มมีละถ้าแนะนำก็ ขออนุญาตแนะนำเป็น2341คันนี้เนาะ กับอีกคันหนึ่งก็คือ2392 2คันนี้นะแนะนำเลย นะครับผมเดี๋ยวราคามาจะรีบลงใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เลย นะครับผมนะราคาก็อยู่ระหว่าง 549,000 จนถึง 569,000 บาทนะมาเดี๋ยวแซมพาไปดู อีกคันหนึ่งที่แซมบอกหน่อยแล้วกันท้ายคลิปแล้วนะครับผม พาไปดูท้ายคลิปหน่อยที่แซมบอกหากุญแจไม่เจอเสียดายไม่งั้นจัด4คันรวดเลย นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมเนี่ยเพียบเลยซึ่ง แซมคัดมาให้แล้วไม่ต้องห่วงนะครับผม มา เดี๋ยวอยู่แถว E เดี๋ยวนะมันเลขไมล์116,000 กิโลเมตร 2417อ่ะเจอแล้ว นี่คันนี้ครับ คันนี้ไมล์116,353 กิโลเมตรนะเนี่ยคันนี้ แซมว่าน่าจะสวยนะคันนี้นะ เบิกกุญแจไม่ได้ขอดู คัสซีก่อนแล้วกัน โอ้ ผ่านดีกว่า แน่น ๆ เลยคันนี้ เนาะ สามคันนั้นดีกว่าครับ น้อยกว่า แนะนำ3คันนั้นดีกว่านะ ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้ใครอยากได้ รูปทั้ง 3 คันที่แซมได้แนะนำไปโทรมาเลยนะ ที่เบอร์ 086 354 3692 นะครับผมที่เบอร์ 086 354 3692 เห็นไหมจอดเป็นตับเลยแซมคัดมาให้แล้วนะ ไมล์น้อยๆ รถสวยๆ นะ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ